จ้าหลวงตานมัสการจ้า หลวงหลวงตา
เป็นบ่
เออหลวงตาคือว่างพานกำลังนมัสการอยู่ว่างสายซ้ำว่าจะ
เอาฟังเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าว่าเป็นเป็นจังไดแน่หลวงตาที่อันหลังจากที่ปล่อยเลขมางวดว่างหันเออว่างหัน อ่า ได้นิมิตได้หยัง ขึ้นมาอีกบ่ค่ะ
ก็ ก็ว่าฝันดีอยู่นิมิตดีอยู่
ค่ะนิมิตดีอยู่เนาะ
บัดนี้ไปนั่งมา มันได้ หนึ่ง สามห้า
หนึ่งสามห้าอันนี้เลขนั่งบ่หลวงตา
แม่น
อ๋อเลขนั่งหนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าศูนย์สามห้ามันได้สี่ตัวไหม
โอ้ หนึ่งสามห้า
เนี่ย
กับหยังก็อีกก็ค่ะ
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
เนี่ย
ค่ะแต่เก้านี่คันหลวงตาได้ไปนั่งนี่ส่วนมากนี่มันสิเข้าสามตัวหรือสองตัวเจ้าค่ะ
บาดนี้ มันมามันอยู่สองตัวนั่นล่ะ
โอ้อยู่สองตัวเนาะ
บางทีมันก็บ่แน่บ่นอนหรอก
อืม บ่แน่บ่นอนนี่บางที่มาสามตัวบางที่มาสองตัวบ่หลวงตาหรือว่าบางที่หลุดเลย
บางบางทีมันก็ มันมาเป็นต้นก็มีนะ
โอ้สามตัวโต๊ดเนาะหลวงตาเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ใดเอ็นผู้ใดอยากลงทุนก็ลองหกประตูลองเบิ่งเนาะหลวงตา
แม่น ว่านี่ ในในไพ่ที่ให้ไปแล้วกับเลขนั่งเนี่ย ติดบทอย่างเดียว
โอ้บนอย่างเดียวบ่มีเลขล่างแมันบ่ หลวงตา
บ่เลขล่างมีอยู่สองคู่
โอ้เลขล่างมีอยู่สองคู่ แต่ซ้ำ
มีอยู่สี่สี่หนึ่งกับเก้าหนึ่ง
โอ้สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง
บนคือบนล่างคือล่าง
อืมตามตามที่เคยเฮ็ดมานี่ก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะหลวงตาเนาะ
แม่น
แต่ที่ค่อนข้างมั่นใจเนาะ วันนี้หลวงตา
เอาเอาตามนั้น
ทางทาง
เน้น
ทางชุมแพนี่เป็นหยังค่อยเน้นนกฮูกเป็นสัญลักษณ์หลวงตา
เน้น <laughs> กับโอ้โหเขาเจ้าแล้วมันอยู่ในป่าเนาะ
ว่าเขาจะได้ฟัง <laughs>
แต่กี้มันก็มีแต่ดงแต่ป่าละ
โอ้
เจ้าเป็น กับดอน ดอนนักเลง
ว่างได้ก็ค่ะหลวงตาว่าใครได้ยินนิมนต์เว้าดังในจักหน่อยเด้อเจ้าค่ะเด้อเพราะว่าแอดขับรถพร้อมสัมภาษณ์หลวงตาไปพร้อมเนี่ยทั้งขับรถทั้งสัมภาษณ์ได้เนี่ย
มันติด มันติดดอนนักเลง
โอ้
นักเลงไปอันไปรีอยู่ทั้งในนั่นน่ะเดี๋ยวนี้ก็บ่มีหรอกเขาปราบเบิดแล้ว
โอ้
ที่กินอยู่ในดงล้านน่ะมีตั้งแต่โจรมีแต่นักเลงล่ะ
โอ้โอ้ตรงที่เพิ่นเอานกฮูกใหญ่ขึ้นหั่นบ่หลวงตา
แม่นแม่นไปเมื่อล่ะอยู่เขตชุมแพนี่
โอ้โอ้ที่มาที่ไปเนาะหลวงตาเนาะ
ตั้งแต่พุ่นละรุ่นสมบัติพุ่นน่ะ
โอ้ค่ะแต่รุ่นดนแล้วเนาะรุ่นแต่สมัย
แม่นตั้งแต่เพิกชุมแพพุ่นน่ะ
ค่ะมันนี่ตามเลขสูตรเลขสูตรก็ดีนี่ลูกเลขสูตรนี่ก็คือพลาดยากกันบ่หลวงตาค่ะได้คำนวณได้หยังมาแล้ว
แม่นว่าตั้งแต่บ่ถิ่มในสี่คู่น่ะ
เออเลขสูตรเนาะ
แม่นบนอย่างเดียวห้ามเอาลงล่างเด็ดขาด
โอ้ให้ว่ามั่นใจบนอย่างเดียวห้ามลงล่างเนาะมั่นใจบนอย่างเดียวห้ามลงล่าง
ในไพ่สี่ ในไพ่สี่คู่เนี่ย
อืม
เน้นเน้นเลขกันสามห้าน่ะ
ค่ะ
เน้นสามห้ากับสามตัวนั่นล่ะที่ไปนั่งมานั่นล่ะ
โอ้ค่ะอืม
ล่างก็ล่างก็คือล่าง
ค่ะ
บ่ได้อีหยัง
อืม ค่ะ
ได้ซ้ำนั่นล่ะ
อืมแต่สำหรับอ่าสูตรเลขล่างนี่ก็คือมีสองหางเท่านั้นเนาะหลวงตาเนาะ
มีมีสองหาง
อืมระหว่างสองหางนี่หลวงตามักหางใดหลายกว่าหมู่
มักเก้าหนึ่ง
มักเก้าหนึ่งเนาะส่วนโตเนาะมักเก้าหนึ่ง
แม่น
วันนี้สำสำหรับเลขเอ่อเก้าหนึ่งนี่เป็นหยังค่อยว่ามักเก้าหนึ่งหลวงตาคือมันเป็นคำนวณมาแล้วมันมักจังซี่บ่ค่ะ
จน มันมันมันสิมาตามรอบของมันอยู่ในสูตร
โอ้มาตามรอบเนาะหลวงตาเนาะ
ถึงเวลาเขียนเขียนซ้ำนี่มันสิมาในยามนี่ล่ะยามออกพรรษาเนี่ย
อืม โอ้เก้าหนึ่งนี่เนาะ
อันอยู่ในสูตรมันก็มีอยู่ในเก้าหนึ่งอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาจับตัวนี้ขึ้นมาเลย
ค่ะหลวงหลวงตาก็เลยมั่นใจเก้าหนึ่งเนาะสำหรับเลขล่างเนาะหลวงตาเนาะ
แม่น
ค่ะแล้วบัดนี้สำหรับสูตรเลขบนเดี๋ยวบัดนี้หลวงตามีความมักสามโตวนี่มักหางใดเป็นพิเศษเจ้าค่ะ
มัก หนึ่งสามห้า
มักหนึ่งสามหาพิเศษหนึ่งสามหาเนาะหลวงตาเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสามห้าหนึ่งห้าสามน่ะ
อืมให้เอาซะมองแล้วซะค่ะผู้ใดอยากได้เป็นเศรษฐีเนี่ยให้คูณหกประตูไว้เนาะหลวงตาเนาะ
นั่น
เพราะว่ามันเหนียวมันก็แน่นอนบ่แน่นอนเนาะบางคนดวงอาจสิได้สามตัวโต๊ดบางคนอาจสิได้สามตัวตรงเนาะหลวงตาเนาะ
เพราะว่านั่งมามันถือกับเลขล็อกยุ่นนะ
อืมที่ไปนั่งบ่ได้ตอนตอนไปนั่งนี่สัมผัสได้จังไดแน่หลวงตาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแน่ผู้เพิ่นอยากฮู้ว่าเออหลวงตาไปนั่งนี่ ไปนั่งเอากับอีหยังไปนั่งเอากับภูมิหรือว่ากับผีกับหยังจังซี่นะหลวงตา
กับคุ้มภูเขา
โอ้ให้ว่าไปนั่งเอาน้ำพุ่มปูขาว
แม่น
อืม
เพิ่นก็ให้เป็นโตมาโลดนี่
โอ้ได้ได้คุยบ่หลวงตาหรือว่าให้เป็นตัวเลขมาเลย
เว้าในในจิตเฮานี่ล่ะ
อืม ค่ะ
บ่ได้ บ่ได้เว้าโดนคือหมู่เขาดอก
โอ้ไปใช้ใช้เวลาไปนั่งเอานี่โดนปานใดหลวงตา
สามสิบนาที
โอ้สามสิบนาที แล้วบัดนี้เพิ่นได้เว้าได้ว่าหยังบ่ว่าขันเลขหนึ่ง ห้าสามหนึ่งสามห้าออกมานี่เอานั่นเอานี่ไป อ่าถวยไปถวายได้เด้อนี่ได้เว้าบ่หลวงตา
เพิ่นเว้าไว้ก่อนอยู่
โอ้เพิ่นว่าจังไดแน่คะหน่อย
ญาติโยมหมู่นั้น
อ่า
เพิ่นเว้า เพิ่นบนอันใดไว้เพิ่นก็สิเอาแนวนั้นไปให้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้แต่บัดนี้สำหรับปู่ขาวนี่เพิ่นมักอีหยังเจ้าค่ะบ่เทื่อ เอฟ ซี โชคหมานนำหาเพิ่นอยากร่วมบุญจังซี่นะหลวงตา
มักผลไม้น้ำแดงคำหมากคำพูเฮานี่ล่ะ
โอ้มักผลไม้น้ำอ่าผลไม้ข้าวหมากคำพูน้ำแดงน้ำเปล่าเฮานี่ล่ะติหลวงตา
อาหารหวาน นี่ล่ะ
อาหารอ่าข้าวนำบ่หรือเอาแต่อาหารของหวาน
อาหารหวานข้าวนั่นก็มีแต่แต่ก็เอาไปนำกันนี่ล่ะคือว่า สมุนเพิ่นก็หลายบริวารเพิ่นก็หลายจังซี้
โอ้เฮาก็เอาไปเพื่อ อ่าผาถาดบริวารเพิ่นนำเนาะเพราะว่ามัน
แม่ ของข้าวของหวานนั่นล่ะไปนำกันหมด
อ่าโอ้ให้ว่าเขาเอ่อว่าจะเป็น น้ำแดงน้ำ ธรรมดาแล้วก็ผลหมากรากไม้เนาะสำหรับผู้โชคผู้หมานผู้หาได้สามโตตรงก็ดีเนาะหลวงตา อืมอืมอืม
คำหมากคำพู
คำหมัก
หยัง
อืมอืม
ธูปเทียน แล้วแต่
ค่ะ พุ่มพุ่มผักพุ่มตาผาขาวนี่เป็นผ้ามบ่หลวงตา
มันมันเป็นผู้น้อย
อืม
เป็นผู้ผู้น้อยอยู่นั่นบัดนี้เพิ่นเลยเป็นไปเฮ็ดศาลภูเขาไว้
โอ้เพิ่นเฮ็ดศาลปู่ขาวไว้
แม่น
อืมอืมอืม
เป็นวัดธรรมยุทธ์อยู่นั่น วัดอยู่ฝ่ายหนึ่ง
อืม
ภูเขาเพิ่นก็อยู่ฝ่ายหนึ่ง
ค่ะวันนี้ถ้าสมมุติว่าเลขเขางวดนี้ก็สิ ได้มีโอกาสวาสนาไปกราบไปฮอดหม่องฮอดบ่อนพุ่นล่ะหลวงตาให้มันเลขเขาก่อนเนาะหลวงตาเนาะ
ให้ให้เบิ่งไปสักวันให้มันโชคดีสักวันจังค่อย
ค่ะ
บ่ยากดอกแนวมื้อนั้น
ค่ะให้ว่าเก้าเก้าหนึ่งกับเก้าหยังก่อนหึ อ่าเลขล่าง
สี่ สี่หนึ่งกับเก้าหนึ่ง
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งให้ว่ามั่นใจเก้าหนึ่งล่างบ่ต้องบนเนาะ
แม่น
อ่าคันสำหรับว่าหนึ่งสามห้านี่ก็บนอย่างเดียวบ่ต้องล่าง
แม่น
ก็มีความมั่นใจค่อนข้างสูงเลยเนาะหลวงตาเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะหลวงตา
ซุมนั้นบ่ต้องปล่อยถิ่มเด้อให้ซื้อไว้นำ
โอ้ซุ่มเก่าซุ่มแต่ปล่อยต่อต่องวดหั่นเนาะ
แม่น
ค่ะแต่คือย้ำเด็ดก็คือเก้าหนึ่งล่างเนาะ แล้วก็
แม่น
หนึ่งสามห้าบนเนาะค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะขอให้ได้เป็นเศรษฐีเนาะหลวงตาเนาะ
สาธุ
ค่ะจังใดก็ขอบคุณหลวงตาเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องก็บ่ได้ให้งมง่ายเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใด
ผู้ใดบ่มักบ่ชอบ
ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยจัดเนาะ
ผ่านไป
ค่ะ ถ้ามักก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะหลวงตา
ผู้ใดบ่มักบ่
ค่ะวันนี้ก็สิขอบคุณหลวงตาชุมแพค่ะ ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่อง
เจริญ
Pon พารวยสุขพารวยพรชาแนลค่ะหลวงตาค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ